ชุดก็ได้หรอกวันนั้นน่ะ เออ นี่ เออแค่นี้จบแล้วเนี่ย
จะมาเอาวันละชุดเหรอ
จะเอานี่มาไว้เลยนะ ไปไหนก็จะคนบ้าเนี่ย คนดีๆนะ เพราะอะไรผมเหี้ยเนี่ย คนมองกันอ่ะ
พูดไปแล้วมันจะเถียง
ยังไงชื่อกูอ่ะ แล้วมันบอกว่าใครซื้อ กูเป็นคนซื้อกูจ่ายตังค์เองอ่ะแล้วคนนั้นอ่ะ
เอาเดี๋ยวอ้อม
จะเอาเวฟอ่ะ ชื่อใครอ่ะ
โทรไปหาพ่อหลวงให้มาจัดการดิ
ชื่อใครอ่ะชื่อใคร คุณจริงอ่ะชื่อใคร
จะนั่งอยู่ตรงนี้นะ ไปพูดกับแม่ คุยแม่
สวัสดีครับ วันนี้สำนักข่าวเบาะแสภาคเหนือนะครับ ได้รับเรื่องร้องทุกข์จาก นางทัดดาวสุรัตน์นะครับ บ้านที่ แปดเก้าห้าทับสอง หมู่เก้าตำบลเวียงวังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ กรณีได้รับผลกระทบจากลูกชายป่วยเป็นจิตเวชมานานนะครับ ยิ่ง ทุกวันนี้เพี้ยนหนัก ทางแม่และหลานอายุหกขวบหวั่นกลัวเกรงในความปลอดภัย ในร่างกายและทรัพย์สินที่จะได้รับอันตรายครับ ครับขณะนี้เราได้อยู่กับนางทัดดาวสุรัตน์นะครับ อายุ หกสิบสี่ ปีนะครับ จะได้ ถามสอบถามคุณแม่ว่าได้รับผลกระทบหนักยังไงที่ลูกป่วยเป็นจิตเวชหนักขึ้นทุกวันทุกวันครับ คุณแม่ครับ
ได้รับผลกระทบคือว่า เขาจะทุบทุบประตู แล้วก็เขาเขาก็หาค้อนหาอะไรมา ก็เลยแม่ก็เลยแจ้งไปทางพ่อหลวง พ่อหลวงก็มาอยู่เนาะมาอยู่ก็ เอาไปตักเตือนแล้วทีนี้แม่ก็ได้ โทรหาทางสภ.แม่สายเนาะ ให้เอาไปแจ้งบันทึกประจำวันไว้
ค่ะแม่หนูอยากจะถาม ว่าแม่เอ่ออาการโรค ด้านสุขภาพจิตของลูกแม่เนี่ยเป็นนานหรือยังคะ
เป็นมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
แล้วเคยไปรักษาที่ไหนไหมคะ
เคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงใหม่สวนปรุงอ่ะ แล้วเขาก็หนีออกมา
อ๋อ
หนีออกมาแล้วก็มาอยู่อีกมาได้อีกสองสามปีเขาก็ เป็นอีกแล้วเขาก็ทำร้ายแม่ แม่ก็เลยไปแจ้งความ
ล่าสุดที่ทำร้ายแม่นี่เมื่อเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
ที่ทำร้ายแม่นี่มันไอตอนที่มันมันสองสามปีผ่านมาแล้วล่ะ แล้วแม่ก็ไปแจ้งความเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ที่สนเนาะ
ค่ะ แล้วตำรวจเขาทำยังไงคะ
ก็
จับไป
จับไปจับไปแล้วเขาก็ไปเป็นคดีอยู่ปีกว่า
อ๋อค่ะ
แล้วเขาก็พ้นออกมา
อืมแล้วเป็นเหมือนเดิมอีกไหมคะ
แล้วเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก
อ๋อ ค่ะแม่แล้วล่าสุดนี้เอ่อลูกชายแม่มีพฤติกรรมที่ใช้ความรุนแรงอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อ๋อเขาก็กลางคืนมาเขาก็ไม่หลับไม่นอนเขาก็จับไอ้สิ่งของมีคมอะไรมั่งเดินไปเดินมาพูดทั้งคืนเลยแม่ก็หวาดกลัวเนาะแม่ก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืนเลยอ่ะเป็นประจำเลยอย่างเงี้ย
อืม แล้วแม่ได้ไปขายของไหมคะ
ก็ไม่ได้ไปขายของเลยค่ะ
กลัว
นอนก็ไม่ได้นอนไงระแวงไงแล้วก็มีหลานน้อยด้วยเนาะ
อ๋อ ระแวง ค่ะ
อันตรายมากเลย
แล้วอยากให้ ให้ แล้วล่าสุดนี้มีการขู่ทำร้ายแม่หรือเปล่าคะยังไงคะ
มีค่ะ มีเป็นกลางคืนอ่ะเขาไม่หลับเขาไม่นอนอ่ะเขาก็จับมีดจับอะไรมั่งเลย
ไม่มีการขู่แม่ไหม
ขู่ เขาก็ขู่เขาก็ จะแบบจะฆ่าแม่อ่ะเขาก็บอกว่ามึงอยากตายไหมอย่างเงี้ยมึงอยากตายไหมบอกกลางค่ำกลางคืนก็เสียงดังลั่นแถวแถวบ้านนี่เขาก็เนาะเขาก็หวาดกลัวเหมือนกันเนาะแม่ก็กลัวอยู่ในบ้านนี่แม่ก็กลัวมากเลย
อืม เขาพกอาวุธไหมคะ
พกค่ะมีของแหลมของคมอะไรเขาเตรียมไว้ในห้องเขาเต็มหมดเลย
อืม ค่ะแม่ ถ้าจะให้ช่วยแก้ปัญหาแก้ปัญหาเนี่ยแม่อยากให้ช่วยยังไงคะ
อ๋อแม่อยากจะให้ช่วยเอา ลูกชายนี่ไปบำบัดเนาะ มันทุกวันนี้มันก็รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นแล้วมันก็ขู่จะฆ่าแม่แล้วก็จะขู่จะเอาเด็กไป เวลามาขอตังค์นี่ไม่ให้เขาก็จะขู่เขาจะเอาเด็กไปเป็นตัวประกงประกันอะไรไม่รู้เขานะรุนแรงมากเลยตอนนี้แม่อยากจะให้
อืม
ไอ้หน่วย ที่ไอ้หน่วยที่ไอ้นั่นน่ะมาช่วยแม่หน่อยได้ไหม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวข้อง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่ะมาช่วยแม่หน่อยได้ไหมคะ
ช่วยยังไงครับแม่
ช่วยยัง
ช่วยให้อยากจะให้เอาไปบำบัดค่ะเพราะว่าเขาเป็นไอ้จิตเวชแล้วล่ะตอนเนี้ยเป็นโรค
อืมอืม
เป็นหนัก
เป็นหนักมากเลยตอนนี้แม่ก็โอ้กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้ว
เป็นหนัก
อืม
ทุกวันนี้ระแวงตลอดไปค้าขายก็ไม่ได้ทำกินอะไรก็ไม่ได้เลย
ครับ
ซ้ำมาเป็นอย่างนี้อีกเนาะมันก็ไปค้าขายไม่ได้แล้วเราก็ปิดกุญแจล็อก ตัวเก่าอยู่บ้านนี่ก็ไม่ไหวแล้วเนาะเพราะว่าเราต้องหาเช้ากินค่ำเนาะ
อืม
อืมจึงฝากหน่วยงานภาครัฐนะครับ
อ๋อเลยแม่ก็อยากจะฝากหน่วยงานภาครัฐมาช่วยหน่อยนะคะ สุดท้ายนี่แม่อยากขอร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือลูกชายที่ป่วยทางจิตและเสพสารเสพติดอาการหนักขึ้นทุกวันทุกวันขอบคุณค่ะ
ครับคุณแม่แกต้องปิดบ้านไว้ตลอดเวลานะครับ
ปีว่าเขาเป็นน้องโตเนี่ย
หวั่นกลัวลูกชายที่ป่วยทางจิตนะครับต้องล็อกบ้านไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
น้องฝน